กาญจนบุรี โบ้ รอดเพราะแขวนไก่หลวงพ่อรวย ผู้กองก้าวใช้กระบอกตีศีรษะ เย็บถึง แปด เข็ม ก่อนใช้อาวุธปืนยิงใส่สองพ่อค้าแม่ค้า ร้านแซบยำปะละ กระสุนฝังรายละสองนัด ผู้เสียหายยันเอาเรื่องถึงที่สุด ผู้สื่อข่าวเดินทางไปยังบ้านเลขที่ เจ็ดหกแปด หมู่หนึ่ง ตำบลหนองปรือ จังหวัดกาญจนบุรี พบนายอุทัย ปทุมสูตร อายุ สามสิบห้า ปี และนางจิราภรณ์ แก้วศรีงาม อายุ สามสิบสอง ปี ภรรยาเจ้าของร้านแซบยำปะละ ทั้งสองพร้อมญาติผู้อยู่ในเหตุการณ์ได้เล่าเหตุการณ์ว่า ตนเองได้ตั้งร้านขายของตามปกติ และอยู่ระหว่างกำลังเก็บบ้าน โดยบริเวณจุดดังกล่าวเป็นสวนสาธารณะออกกำลังกาย โดยมีกลุ่มวัยรุ่นได้พากันมานั่งพักผ่อนตามปกติ จากนั้นได้มีเจ้าหน้าที่จำนวนสองนายได้ขับขี่รถจักรยานยนต์เข้ามายังสถานที่สวนสาธารณะดังกล่าว มีผู้กองก้าวเดินเข้ามายังกลุ่มวัยรุ่น ระหว่างนั้นทางโบ้พร้อมภรรยากำลังเก็บร้านเพื่อกลับบ้าน ผู้กองก้าวเดินเข้ามาถามยังกลุ่มวัยรุ่น ทางน้องสาวแฟนได้รู้จักกัน จึงเดินเข้าไปหาเจ้าหน้าที่ทั้งสองนายดังกล่าว แล้วน้องแฟนถามว่าเกิดเรื่องอะไรกัน นายโบ้เห็นว่าคุยกันนาน จึงเดินเข้าไปหาฟัง บอกว่าน้องมีสองร้อยบาท ก็เขียนค่าปรับแทนแล้วให้ไปชำระช่วงเช้า ทันใดนั้นหนึ่งในเจ้าหน้าที่ได้เข้าไปหยิบกระบองไฟมาตีเข้าบริเวณศีรษะจนเย็บถึงแปดเข็ม ส่วนภรรยาถูกตีเข้าบริเวณแขนซ้ายสำหรับกรณีที่ถูกเจ้าหน้าที่ชักปืนยิงใส่ลงพื้นตามเท้าที่เก้า จนกระสุนกระเด็นเข้ามาเจาะฝังที่ขาทั้งสองข้าง โบ้กับแฟนสาวและญาติได้เข้าไปห้าม แต่เจ้าหน้าที่ยังไม่ยอมหยุด ก่อนทั้งสองสามีภรรยาได้พากันไปโรงพยาบาลเพื่อรักษา ทางโรงพยาบาลได้ตรวจดูบาดแผลให้ ก่อนแจ้งให้ไปแจ้งความ ส่วนกระสุนที่ฝังไม่เข้าจุดสำคัญ ทางแพทย์จึงได้แจ้งพร้อมเมื่อใดค่อยให้มาผ่าตัดส่วนทางคดีได้เข้าแจ้งกับร้อยตำรวจโทเสกสรร ใจซื่อดี พนักงานสอบสวน และได้สอบปากคำเบื้องต้น ก่อนได้ไปชี้จุดเกิดเหตุ สำหรับเหตุที่เกิดทางผู้เสียหายได้มีหลักฐานคลิป วิดีโอที่เกิดเหตุการณ์ทั้งหมด และจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด ส่วนทางเจ้าหน้าที่ที่ทำร้ายได้หายหน้าหลังเกิดเหตุ ไม่ยอมมาพบกับผู้เสียหายแต่อย่างใด ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปยังสภ.หนองปรือ เพื่อขอพบกับทางผู้กำกับสถานี แต่ติดราชการนอกพื้นที่ผู้สื่อข่าวได้สอบถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถึงผู้กองก้าว โดยทางเจ้าหน้าที่แจ้งว่าผู้กองก้าวเป็นผู้ทำงานจริงจังมาก แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์ทุกคนก็เสียใจ ต้องรอการสอบสวนกับเหตุการณ์ก่อน จากนั้นผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปยังบริเวณสวนสาธารณะ พบมีร่องรอยกระสุนที่พื้นปูนจำนวนสามจุด ใกล้กับบริเวณริมลำห้วยสาธารณะ สอบถามผู้ค้าด้วยกันแจ้งว่า ช่วงเกิดเหตุการณ์ช่วงเวลาหลังเที่ยงคืน ทุกคนกลับบ้านไปหมดแล้วคงอยู่เพียงของกลุ่มผู้เสียหาย เปิดเพลงฟังกันอยู่เท่านั้น คาดว่าเจ้าหน้าที่อาจจะเข้าไปตรวจตามปกติ แล้วน่าจะเกิดมีปากเสียงกันขึ้น แต่เจ้าหน้าที่เสียเปรียบที่เอาปืนออกมายิงใส่จนสองสามีภรรยาบาดเจ็บดังกล่าว ส่วนกล้องวงจรปิดของทางเทศบาลหนองปรือก็ทราบว่าไม่สามารถเปิดได้
พี่สามารถฟ้องเราหมิ่นประมาทได้นะ หนูก็เลยยกมือ หนูก็เลยบอกว่า พี่หนูไม่ได้หมิ่นประมาท อันนี้หนูถาม เพราะว่าหนูกลัว กลัวหนูไม่ได้รับความยุติธรรมค่ะ
อืมอืม
ไปไปห้ามใช่ไหมคะ
ครับ
พอห้ามพี่เขา เราดึงพี่เขาออกมาแล้ว แล้วหนูก็ไปไหว้เขาหนูบอกว่าพี่พอเถอะหนูขอเขาก็เลยซัดที่เบ้าตาหนูเลย
อืมแล้วทั้งที่เราอุ้มลูกหรืออุ้มหลานนะ
อืม ตอนตอนเนี้ยหนูยังไม่ทันได้อุ้มแบบ
ห้าม
กำลังห้ามเสร็จแล้วค่ะ
แต่ตอนอุ้มมาคือ
อ่า
อุ้มตอนยิงปืน
แล้วพอ
ดึงยิงปืนอะ
พอตอนเขายิงปืนอะหนูอะเป็นคนบอกว่าพี่มีเด็กมีเด็กหนูขอพี่เขาก็ยิงแบบปังปังปังรัวเลยพี่ แล้วแบบ เสียงลูกหนูคือร้องตลอดตลอดเลยอะ
ในคลิปคือมีได้เสียงเด็กอะ
ค่ะ
อืม
ปกติก็ลูกกลัวตำรวจอยู่แล้ว พอเห็นเหตุการณ์เมื่อคืนเนี้ยก็คือแบบ ขวัญเสียไปเลยอะค่ะ
ตั้งแต่เกิดเหตุนี่เจอไหมฮะเจ้าหน้าที่
ยังไม่เจอเลย
ยังไม่เจอคนนั้นเลยค่ะ
แค่เมื่อคืนแค่นั้นเมื่อคืนแล้ว
เจอแค่เมื่อคืน
ตอนเช้ามาไม่เคยเจอเลยไม่เห็นหน้าเลย
แล้วเราจะเอาเรื่องยังไง เรา
หนูอะหนูไม่ยอมนะคะ หนูก็จะแบบ
ถึงที่สุดอะพี่
สู้ให้ถึงที่สุด แจ้งข้อหาพยายามฆ่าและทำร้ายร่างกายค่ะ
ข้อทำเกิน ข้อทำเกินเหตุ
อ๋อเราไปแจ้งแล้วใช่ไหม
ยังไม่ได้แจ้งค่ะ คือแบบวันนี้ตำ
คือใบแจ้งความผมยังไม่แน่ใจที่ที่ลงบันทึกนี่คือใบอะไร
อ่าได้แต่ลงบันทึกประจำวันไว้ค่ะ
อืมอืม
อืม
อ๋อ อ๋อ อ๋อพี่ขายขายอาหารพวกนี้อ่ะพวก
ครับผมตอนเย็น
อาหารกับ
ให้ไปสร้างคอ
ขายสามข้อ พี่แฟนพระอะไรเนี่ยโชว์หน่อยชูหน่อย
ไก่ของผู้รวยครับ
ฮะ
ไก่ของผู้รวยครับ
อันอย่างไงนะไก่เนี่ย
ห้าหกปีแล้ว
เหรอ อ๋อ
ประมาณปีห้าเก้า
เหรอ
ทันหลวงพ่อพอดี
เป็น พี่ขายอะไรเพราะตรงนั้นอาหารตามสั่งหรือว่าอะไร
ผมขายยำครับ
อ๋อพวก
อยู่
ฝังอยู่ใน
ที่ขาข้างนี้กับตรงนี้
เหรอแล้ว
ภรรยาผมก็มี
เหรอฮะแล้วแล้วแล้วเราไม่ได้แล้วหมอเขายัง
สะเก็ดเป็นสะเก็ด เอ็กซเรย์มาเรียบร้อยหมดแล้วไปที่โรงพยาบาลเรียบร้อยหมดแล้ว
แล้วแล้วหมอ
เหตุการณ์ก็คือที่ศาลเจ้าหลวงปือนะครับ ก็คือผมก็นั่งขายซอยขายของเสร็จก็ นั่งคุยกันตามปกติ อะไรเงี้ย พอถึงเวลาพวกผมก็จะกลับบ้านกันก็มีรถตำรวจ คาดว่าน่าจะไปจับท่อเด็กวัยรุ่นอะไรเงี้ย พอดี จับท่อแหละ คือเพื่อนสาวผมก็ ไปคุย
อืมอืม
ไปคุยอะไรกันเงี้ยผมก็ไม่ได้สนใจอะไรผมก็จะพาภรรยาผมกลับ ใช่ไหมแล้วก็ภรรยาผมบอกเออเป็นห่วงเพื่อนเลยทำไมเพื่อนไม่กลับก็ภรรยาผมก็เลย ลงไปจะไปตามเพื่อน โดยที่ให้ผมอยู่ในรถไม่ให้ผมลงอะไรเงี้ยผมก็เข้าใจผมก็รออยู่ในรถ แล้วเหตุการณ์มันคุยกันนาน เหมือนกันชี้มือชี้ไม้เหมือนความรู้สึกผมเหมือนคุยไม่ลงตัวอะไรเงี้ยก็เลยเดินเข้าไปฟังบ้าง
อืม อืม
ก็เขาผลักผลักก่อนผมก็เดินเข้าไปฟังบ้าง แล้วทีนี้ก็ผมก็ได้ยินแต่ความว่า
อ่า
เขาจะปรับน้องวัยรุ่นที่รถท่อเสียงดังเนี่ยสามร้อยบาท
ครับ
แต่เด็กวัยรุ่นน่ะเขามีแค่สองร้อย
อืม
ผมก็เลยบอกว่า ผมพูดนะผมก็เลยบอกว่า พี่น้องมันไม่มีเงิน สามร้อยไม่พอพี่เขียนไปสั่งไปดิแล้วเช้าให้น้องเขาไปเสียผมไม่ยอมเขาจะเอาเลย
อืม
ท่าทีของไม่ยอมคือท่าทีแบบเอาเรื่องอ่ะผมก็เลยไม่สนใจดีกว่าไม่อยากยุ่งอะไรเงี้ย ผมก็ปล่อยให้ผู้หญิงให้ภรรยาให้น้องผมคุยกันไป แล้วทีนี้ เขาก็ผลักภรรยาผม ผมก็เลยเข้าไปให้พี่อะไรกันเนี่ย แล้วผมก็เลยชักกุญแจ มอไซค์คันที่ว่า เป็นรูปคดีนะ ซักให้น้องผมน้องผมก็ ถือไปก็ไปไว้ที่เดิมนั่นแหละก็ไม่ได้อะไร แต่ตำรวจหันมาคุยกับผมว่า หรือมึงจะเอากู
อืม
ผมก็เลยก็คือก็ยืนไปชั้นหน้ากันก็แบบ อ่ะก็ยังไงก็คือแบบพูดอย่างนี้ให้หมายความว่ายังไงเขาก็ต่อยผม ก็สู้กันครับพี่
อืม
สู้กันแล้วลอกหนึ่งแล้วก็สู้กันแล้วก็มีผู้หญิงเข้าไปห้ามอะไรคนนี้เข้าไปห้ามห้ามก็โดนต่อยใครเข้าไปห้ามคือโดนต่อยโดนทำร้ายหมดอ่ะ
อืม อืม
พอช็อตนั้นซัดกันไปแล้วก็เหมือนว่าได้ฉากออกมากันสักครู่หนึ่ง
ออกมาเดินไปเปิดเอาอาวุธ
ออกมาเขาไปเอาไปหยิบอาวุธออกมาหยิบกระบอง
จากหน้ารถ
กระบองคล้ายๆกระบองสปริง
มาทำร้ายพี่
ก็มาทำร้ายผมอีก ก็สู้กันอีก
อืม
พอสู้กันปุ๊บก็เขาก็ตีผมละหัวตีผมหัวแตกเลือดออกมาอาบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แฟนผมก็มากอดผมว่าบอกผมว่าพอพออะไรไม่ต้องทำอะไรแล้วพอเหอะอะไรเงี้ยผมผมก็ยอมอะผมก็ฟังแฟนผมผมก็ยอมแฟนผมประกันผมนะอย่าพี่หนูขอแฟนผมยกมือไหว้อะไรอย่างเงี้ย
ยอมแล้วอ่ะ ถ้าเขาไม่หยุด
ขอขอตำรวจก็พยายามเลาะมาตีผมตีผม แล้วคือไฟที่มันเด็ดๆเลยคือแฟนผมขอครับอย่าพี่พอได้แล้วอะไรเงี้ยตีแฟนผมแขนยังเขียวอยู่เลยครับ
อืม
ช็อตนั้นผมก็เลยฮึดสู้อีกครั้งหนึ่งพี่ก็เลยชุลมุนกันอีกรอบหนึ่งเขาก็ปืนยิง ยิงลงพื้นมั่งลงน้ำมั่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มากกว่าห้านัดอะเยอะ สะเก็ดปืนสะเก็ดอะไรสะเก็ดลูกปืนก็เนี่ยตีตามขาผมอะไรผมแฟนผมก็ติดอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็
แล้วจะ
พอมีคนมามุงเยอะมี ก็เลยแยกย้ายกันไปหาหมอบ้างอะไรบ้าง
ครับ
ไปที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลก็บอกว่าให้มาแจ้งความ
อืม
ไปที่โรงพักก็เขียนบันทึกอะไรนิดๆหน่อยๆก็ไปหาหมอแล้วเช้าก็เรียกไปสอบสวนผม
อืม
สอบผมผมแล้วหนึ่งรอบเดี๋ยวรอนัดห้าโมงเย็น ให้ไปอีกหนึ่งรอบพวกพยานพยานอะไรพวกนี้ก็ยังไม่ได้สอบเลยสอบผมคนเดียว
อ๋อ
ก็ประมาณนี้ครับ
ค่าเจ้าหน้าที่ตำรวจมากี่นายแล้วเขาเมาไหมเขาเมาปะ
สองนายครับ ไอ้เมาเนี่ยผมไม่ทราบก็คือก็คุยกันรู้เรื่องอะ
อืมเหรอแล้วเคยเห็นหน้ากันไหมอะครับตำรวจไม่เคยเห็นหน้าด้วย
ไอ้เมา ไม่เคยครับ ครับผม
เหรอ
แล้วผมถามว่าไอ้คำพูดของผมคุณจะเคืองเหรอครับว่า แค่น้องเขาไม่มีเขามีแค่สองร้อยพี่ก็เขียนใบสั่งให้ไปเสียที่โรงโรงพักสิครับเช้าค่อยไป
อืม
เสียก็ได้นะไม่ยอมไม่ยอมคืออะไรครับ
อืม
แล้วผมก็ไม่ได้สนใจก็ไม่ยอมคือไม่ยอมผมก็มองดูแล้วว่าเออเขาคงเอาเรื่องอ่ะก็เลยไม่สนใจก็ ให้น้องมันคุยอะไรกันไปผมก็ปล่อย แต่ประเด็นช็อตหลักๆที่มีปัญหาคือทำร้ายร่างกายแฟนผม ผมก็เลยจำเป็นที่ต้องปกป้อง
อืม
จำเป็นที่ต้องปกป้องตัวเองแล้ว คุณทำร้ายผมขนาดนี้แค่ต่อยกันก็มันหนักพอแล้วนะคุณเป็นตำรวจนะ
อืม
เอาไม้บองมาตีผมหัวแตกเย็บมาแปดเข็ม เอาโอเค ยิงปืนใส่พื้นลูกเด็กเล็กแดงน้องๆผมเข้าไปขออุ้มลูกไปพี่ลูกขอขอไม่สนใจครับยิงโป้งปังปัง
ต่อยสวนมาเลย
ต่อยหน้าสวนขึ้นมาใครเข้าใกล้คือผลักกระเด็นถีบอะไรโอ้หลายอย่าง
ตำรวจต่อยเบ้าตาเลยเนี่ย
เตะเมียผมอะไรผมผมก็โอ้
เตะหนูกิ้งเลย
ผมก็ งงหมดแล้ว
ตายแล้ว
ผมก็งงหมดแล้ว
แต่เราตกลงเขาเป็นตำรวจที่ไหน
เตะเอาไม้กระบองฟาดหัวเนี่ยเลย
ตำรวจหนองปือนะครับ
ตรงปื้อเลยใช่ไหม
ครับผม
อืมเจอตัวเขาไหมหลังจากที่เกิดเหตุแล้ว
ไม่เจอเลยตั้งแต่ตั้งแต่ยังไม่เจอแต่เมื่อคืนแล้วแยกกันจากคืนก็ไม่เจอเลย
ไม่เจอตอน อ๋อ
เนี่ย
ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการ ไหลวาริน รายงาน